สวัสดีครับผมนี่กับผม Plern Zone นะครับวันนี้อยู่กันในเกม Mega Monster นะครับหรือ Pocket Incoming นะฮะสำหรับวันนี้ครับจะพามาดูวิธีการจับ Pokemon กันนะก็ง่ายๆนะครับ ไม่มีอะไรยากนะครับมันจะปลดล็อกประมาณสักเลเวลประมาณ 35-36 อะไรนะฮะก็เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่ามันใช้งานยังไงแล้วก็ตอนเราจับ Pokemon มาเนี่ย Pokemon มันสามารถทำอะไรได้บ้างเนาะก็มาติดตามได้ในคลิปนี้เลยนะครับก่อนจะเริ่มก็ฝากกดไลค์กดตามช่องเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยกันนะครับแล้วก็ขอฝากช่องสำรองช่องใหม่นะครับ Plern Zone Gaming กับ Plern Zone ยูไนเต็ดนะครับก็ทำสำรองไว้นะก็ฝากไปติดตามให้กำลังใจกันเยอะนะครับสำหรับใครที่ติดตามเกม Mega Monster อยู่นะครับสามารถที่จะ รับชมคลิปอื่นๆได้นะครับใน playlist นะครับอยู่ที่ใต้คลิปนะแล้วก็ท้ายคลิปแล้วก็หน้าช่องนะสามารถไปค้นหากันได้เลยนะครับผม เรามาดูระบบจับ Pokemon กันนะครับ basic พื้นฐานนะครับชื่อช่องเราเนี่ยจะสอนแค่ basic พื้นฐานนะครับแล้วก็การอัปเดตกิจกรรมต่างๆเนาะแนวทางการเล่นเบื้องต้น Pokemon เบื้องต้นอะไรประมาณนี้นะไม่ได้แบบว่าเล่นโชว์อะไรอย่างงี้เนาะก็ไปดูกันนะครับ ให้เรากดไปที่เลเวลนะฮะสังเกตนะครับมันจะมีคำว่าจับใช่ไหมมันจะมีคำว่าจับเรากดคำว่าจับไปนะครับนี่ครับมันก็นะครับจะมี arena ตรงนี้ขึ้นมานะครับให้เรากดเข้ามาดูก่อนตอนนี้ผมมี โปเกบอลแบบธรรมดาอยู่18ลูกนะ ก็ซื้อนะครับ ลูกละ 1,000 12,000 นะครับ แล้วก็จะมีเกรสบอลนะครับอันนี้สามารถหาได้นะครับ จากร้านค้านะก็ใช้60เพชรนะครับมันก็จะมี อยู่หลายร้านแหละนะครับแต่ที่เราเห็นตอนนี้ก็มีร้านฟีเจอร์นะครับ60เพชรนะฮะแล้วก็จะมีอีกบอลอีกอันนึงนะครับจะเป็นบอลลึกลับนะมีจำหน่ายตามกิจกรรมเท่านั้นผมมีอยู่5ลูกเป็น Master Ball นะ เรามาดูกฎการเล่นก่อนเขาบอกว่าวิธีการเล่นของหมวดนี้เนี่ยก็คือมี Pokemon ให้เราจับอยู่2ประเภทนะครับในแผนที่ปกตินะครับแล้วก็การพบกันโดยบังเอิญนะครับเขาบอกว่า Pokemon แบบปกตินะครับจะถูกปรากฏขึ้นนะครับหลังจากการ เคลียร์ด่านต่างๆแล้วนะครับผม แล้วก็เมื่อ Pokemon แบบปกติเนี่ยปรากฏตัวขึ้นบนแผนที่เนี่ยนะครับเทรนเนอร์เนี่ยสามารถจับมันได้ครับโดยการแตะที่ตัวมันนะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะแล้วก็ Pokemon ทั้งหมดเนี่ยที่พบเนี่ยจะแสดงใน map อยู่ในโปเกบอลนะมุมขวาด้านบนนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่า นะครับนี่คือตัวอย่างนะครับ Pokemon ที่เราจะพบเจอได้นะครับก็ถ้าโชคดีนะครับก็จะเจอ Pokemon ระดับสูงนะครับเนี่ยมันเขียนไว้เลยว่าถ้าเกิดว่าเราทำการเคลียร์นะครับ ด่านที่7เนี่ย Pony Island เนี่ยจะปลดล็อก Pokemon 3ตัวนี้ก็คือ ระดับ S ตัวหนึ่ง A 2ตัวนะตามนี้เลยนะครับ ผ่านด่าน8ด่าน9เห็นไหม มันก็จะมี Pokemon ปลดล็อกตามนี้ด่าน10 11 12 13 14 15 16 17นะไล่ไปเรื่อยนะครับจนถึงด่านที่12นะครับก็จะมีการปลดล็อก Pokemon นะครับซึ่งนะฮะ เราก็อาจจะไม่เจอมันก็ได้ ตอนนี้เรามีโอกาสเจอ Pokemon แค่นี้เนาะ เรามาลองกันดูไหมนะครับ ก็ให้ทุกคนครับกดไปตรงคำว่าจับนะฮะ เดี๋ยวเรามาดูก่อนนะครับ ตอนนี้ผมอยู่ด่านเท่าไหร่ไม่รู้7กว่าๆใช่ไหม เดี๋ยวเรามาดูกันนะ
โอเคครับ ตอนนี้ Pokemon มันปรากฏตัวแล้วครับ สังเกตเลยนะครับ ถ้า Pokemon มันปรากฏตัวขึ้นมาให้เราจับเนี่ยฮะ มันจะมีคำว่า new นะ อยู่ตรงลูกโปเกบอลตรงนี้นะ ให้เรากดเข้าไปเลยนะ นี่ครับ พอเรากดไปปุ๊บ มันจะมี Pokemon โผล่มานะครับผม มันจะมีเป็นล็อบสตัสระดับ B นะ นะครับ เดี๋ยวเราลองปาบอลใส่มันดูไหมนะครับ เราก็กดไปที่ตัวล็อบสตัสได้เลยนะครับ ปึ้ง นี่ครับ แล้วก็กดคำว่าจับมันนะ มีเวลานับถอยหลังด้วยนะครับผม นะแล้วเราก็เลือกบอลนะครับในการจับผมจะเลือกเป็นโปเกบอลก่อนนะครับ แล้วก็ดันสไลด์ไปนะครับ แค่นี้ ปึ๋ง อ้ยาจับไม่ได้นะครับ เอาใหม่นะครับ เราก็ปาไปใหม่นะครับ ไป อันนี้นะครับ เราจะมีโอกาสจับได้4ใน5ครั้ง เอ้ย5ครั้งนะครับผม เรียบร้อยครับ แค่นี้เองนะครับ ก็จับ Pokemon ไปนะครับ ก็จะได้ Pokemon มาครอบครอง ก็วิธีก็ไม่ยากนะ อัตราการจับเนี่ยครับ มันก็ขึ้นอยู่กับ Pokemon ที่เราใช้นะ ถ้าเกิดเป็น Pokemon ที่ดีหน่อยนะครับ มันก็จะจับ Pokemon ได้ง่ายขึ้นนั่นเองนะ เราก็มาลองดูได้นะครับผม วิธีก็จะประมาณนี้นะ หมดแล้วไม่มีแล้วหายไปแล้วนะครับ มันโผล่มาแบบบังเอิญนะครับผม โอเคนะครับผม แล้วก็นะครับสำหรับ Pokemon ที่เราจับมาเนี่ย ผมก็อยากจะให้ทุกคนจับแหละนะครับ มันว่าจะเป็น rank A rank B นะครับ หรือว่าจะเป็นพวกระดับต่ำๆก็จับมานะ เพราะว่าอะไร เพราะว่าเราต้องการเอา rank ต่ำๆเนี่ยมาทำการย่อยเศษนะครับ สมมติเราไม่ต้องการตัวแซนนะครับ เราก็ ทำการย่อยสลายมันได้นะ เนี่ยเรามาย่อยสลายตรงนี้นะครับ เนี่ยเราก็มาเลือก Pokemon ที่เราแบบโอ้ไม่อยากจะได้มาเลยเนี่ยนะครับ เนี่ยเราก็ทำการย่อยเพื่ออะไร เพื่อให้เราได้หินโซตรงนี้มานะครับ เนี่ยเราก็กดย่อยไปนะครับ เนี่ยเราก็จะได้หินโซมานะ เอาหินโซไปทำอะไรครับ เอาหินโซไปแลกเศษ Pokemon กันนะที่ร้านค้าเนาะ เนี่ยอย่างเงี้ยแลกเศษ Pokemon นะครับ เนี่ย สมมติเราอยากได้เศษการ์ดี้นะครับ เราก็แลกเศษการ์ดี้เลย เราใช้หินโซที่เราย่อยมาเมื่อกี้นะ กับ Pokemon ที่เราไม่ต้องการนะ คืออยากให้จับมาแหละนะครับ มีโอกาสก็จับซะนะครับ มีโอกาสก็จับมันมานะครับผม มีโอกาสจับมันมานะครับ ไม่ว่าจะเป็น rank B rank A อะไรก็ตามนะ จับมานะครับ แล้วถ้าเกิดว่าเราไม่ใช้งานมันแล้วก็มาย่อยเพื่อเอาหินโซนะครับไปแลกเศษ Pokemon แล้วก็เรียก Pokemon ออกมาไปตีบวกกับ Pokemon ที่เราใช้งานจริงๆนะครับผมโอเคนะครับผมก็ประมาณนี้ก่อนแล้วกันนะสำหรับคลิปในวันนี้นะครับ ถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่อง Plern Zone นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจกันแล้วก็กระดิ่งไปแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆพบกันใหม่คลิปหน้านะครับผม See you again สวัสดีครับ